สวัสดีค่ะ มาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เพนจะพามาดูต้นไม้ที่ คัดทิ้ง <laughs> ใช่แล้วฟังไม่ผิดคัดทิ้งนะคะ ตรงนี้นะ เพราะว่าบอกก่อนว่าเวลาเราสั่งไม้ที่มาจากต่างประเทศเนาะมันก็จะมาในลังนะ สมมุติเราสั่งมาเป็นร้อยๆต้นเนี่ยมันก็จะมาในลังนะคะ ซึ่งในลังเนี่ยเขาก็จะพยายามแบบเขาก็แพ็คมาอย่างดีแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาแบบนี้นะ เขาจะมาในถุง ห่อแบบนี้ สักครู่นะคะ เขาก็จะมาในถุงห่อแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวกระดาษอะพยายามกั้นมาให้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะทุกคน นี่นะคะ มันก็จะมาประมาณนี้ ต้นไม้นะ ก็จะมีตัวห่อหุ้มมาประมาณหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้นะแล้วก็จะมีตัวกระดาษนะคะ เป็นตัวคั่นระหว่างบล็อกไม่ให้แบบเบียดกัน แล้วก็ไปชนล้มกันเนาะ ก็จะคือเหมือนประคองทรงให้เขาอยู่ในกล่องอย่างดีที่สุดนะ แล้วก็ห่อแบบนี้มานะคะ ซึ่งแบบเนี้ยมันก็จะดีตรงที่แบบว่ามันไม่อับเนาะ ถ้าแบบห่อเป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม้อวบน้ำมันก็จะแบบ อบแล้วก็เสี่ยงต่อการเน่านะ ไป เดี๋ยวกลับไปดูตรงนู้นต่อ พื้นรกนะ เลยต้องพาขึ้นข้างบน ก็ให้ดูแบบเป็นกล่องมาแล้วนะ เพราะว่า บางทีหลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าไม้ที่มาเนี่ยมันมีความเสี่ยงมีอะไรหลายๆอย่าง มันไม่ใช่แค่ว่า เราสั่งซื้อมาปุ๊บ ต้นทุนเท่านี้ค่าขนส่งเท่านี้ นี่ก็คือความเสี่ยงของเราอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เพชรจะบอกว่ามันมีการคัดทิ้งอะทุกรอบ มันต้องมีคัดส่วนหนึ่งเอาไว้ ดีเขาเรียกขายได้เอาแยกไว้ที่ส่วนขายได้ ส่วนไหนขายไม่ได้ก็คือต้องพักฟื้นรอเขาอันนี้ใหม่ เดี๋ยวเพชรจะ ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเพชรจะเล่าให้ฟังเนาะว่า ถ้าเจอสภาพเนี้ยต้องทำยังไง เพราะส่วนที่เพนคัดทิ้งเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเพนจะเอาไปขายแบบ ราคา ถูกๆเบาๆกันเลยนะขอแบบ ต้นทุน ขอแบบค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ เดี๋ยวจะปล่อยราคาเบาๆหน้าเพจนะคะ อ่ะต้นนี้นะ มันก็จะมีความเจ็บช้ำยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ อย่างนี้นะคะ ใบที่เขาจะมีรอย ใดๆอย่างนี้บ้างเนาะ มีความขอบอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีการหักนี่เห็นไหมหักอย่างเงี้ย ถามว่าลูกค้าได้ไปอย่างเงี้ยลูกค้าโอเคไหมลูกค้าไม่โอเคนะคะ ด่าแม่ค้าแน่นอนว่าแพ็คยังไงวะอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นความช้ำที่แบบมันมาแบบในกล่องอยู่แล้ว วันนี้เป็นวันที่ไปรับไม้มานะ ก็คือถ่ายให้ดูเลย จะได้แบบเข้าใจตรงกันนี่นะ เพราะว่าอย่างบางคนน่ะ อาจจะแบบทำไมแม่ค้าไม่คัดไม้ทำไมแม่ค้าไม่เลือกไม้แบบดีๆมาเลือกค่ะเนี่ยคือเลือกทิ้งที่ดีก็คือเอาไปขายแต่ตรงนี้ก็อาจจะเอาไปขายให้สำหรับคนที่รับได้ในราคาถูกหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอะสั่งซื้อเข้ามาเราสั่งซื้อมาทีเยอะนะคะเราไม่ได้ไปสั่งซื้อมาทีแบบ5ต้น10ต้น แบบจากหน้าสวนอีกทีนึงที่เราแบบ อย่างแม่ค้าหลายๆท่านอะเขาอาจจะไปแบบไปเลือกเอาหน้าสวนแล้วเขาก็เลือกหยิบอันที่ช้ำน้อยที่สุดสวยที่สุดอย่างเงี้ยได้แต่อย่างของเราอะเราสั่งมาเป็น100ต้นนะคะมันก็จะมาแบบในลังเขายกลังยกลังให้เราเลยนะ มันก็จะไม่ได้เลือกเป็นต้นๆได้ขนาดนั้นเพราะเราซื้อส่งนะคะ อ่ะเราก็มาดูความเสียหายกันต่อ นะเพราะว่าช่วงก่อนมีประเด็นความ ไม่ถึงขั้นดราม่าความไม่เข้าใจดีกว่าว่าทำไมเราไม่คัดไม้อะไรอย่างเงี้ยคัดค่ะคัด แต่ถามว่าทำไมความไม่คัดไม้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเพ้นส่งไม้ไม่สวยให้ลูกค้าไปแล้วลูกค้ามา complain นะแต่ว่ามันมีเหตุละกัน เนาะแต่ก็เลยคิดว่าคลิปนี้นะเป็นคลิปที่เห็นชัดแล้วก็แถลงข่าวให้ดูเลยนะคะว่ามันมีการเราคัดทิ้ง เนี่ยอย่างยอดเนี่ยกลีบหักอย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบใบช้ำๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยมีอันนี้สมบูรณ์หน่อยอะไรหน่อยแต่ก็มีความแบบใดๆนิดๆหน่อยๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยหัก ก็ไม่ได้มีผลกับการเจริญเติบโตอะไรเท่าไหร่นะคือเขาก็จะ ใบใหม่เขาก็จะงอกออกมานั่นแหละ แล้วใบเก่าเราก็ค่อยๆเล็มทิ้งไปนะคะ เนี่ยในส่วนเนี้ย เพนให้ดูเลยว่านี่คือส่วนที่เราคัดทิ้งไอ้ส่วนที่ดีเราก็แยกไว้อีกโซนหนึ่งพักฟื้นเพื่อเตรียมส่งให้ลูกค้าต่อไปนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าต้นไม้บางต้นโดยเฉพาะต้นเนี้ยมันจะมีความแบบบอบช้ำได้ง่ายมากนะคะเอะอะแบบดีดๆอย่างนี้ก็คือใบช้ำแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาการขนส่งมันก็มักจะมีปัญหาเนาะ เพราะฉะนั้นมันการส่งไม้ก็ เราก็พยายามเนาะแพ็คให้ดีที่สุดนะคะ ทีนี้มาขั้นต่อไปว่าอย่างล็อตเนี้ยเดี๋ยวเพนจะเปิดขายในราคาแบบเบาๆนะ เดี๋ยวเพนก็จะถือคลิปเนี้ยเป็นคลิปแนะนำไปเลยว่าถ้าเราได้ไม้มาไม่ว่าจะซื้อจากร้านไหนก็แล้วแต่นะส่งมาแล้วเกิดอาการบอบช้ำนู่นนี่นั่นเราจะทำยังไง นะเราจะทำยังไงดีเพราะว่าจะทิ้งน้องก็สงสารน้องใช่ไหมจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จะแบบทิ้งขว้างก็เสียดายตังอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามา พามาดู กันแต่ละรูปแบบดีกว่าว่า เป็นแบบนี้ทำยังไงเป็นแบบนี้ทำยังไงนะเพนขอยกตัวอย่างอันแรกที่หักนี่ อันนี้หัก ให้ดู เนี่ยจริงๆอันเนี้ยคือเราดูความ คือคนมองสภาพแรกนี่คือเยินมากถูกปะ แต่เรามาดูสิ่งที่ลึกลงไปกว่านั้นคืออะไร 1ด่างสวยเห็นไหมคะระหว่างสีเขียวกับสีขาวชมพูเนี่ย ถือว่าด่างเยอะมากนะคะด่างสวยลายสวยเลยทีเดียวนะดูดีๆ นะคะด่างสวยเลยทีเดียวนะ2นะคะใบค่อนข้างแบบใหญ่นะใหญ่แล้วก็แบบไม่ได้เรียวเล็กมากแต่มีความเรียวไม่ถึงขั้นแบบกลมอะนะ แต่เรื่องใบกลมใบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรเทคนิคนิดๆหน่อยๆที่พอจะช่วยได้นะเดี๋ยวไว้คุยกันในคลิปอื่นเป็นคลิปเทคนิคละกัน นะ เนี่ยสิ่งเนี้ย ถามว่ามันน่ารักไหมจริงๆอะมันน่ารักแค่มัน เจ็บช้ำน้ำใจมานี่บอบช้ำมาแบบนี้นะ ในกรณีที่ใบหักใดๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเพ้นนะ เพนแนะนำเลยนะ1ใบหักนะนี่ใบหักหักให้ดูเลยนะ1ใบหัก2ใบแบบ ช้ำมาเพราะว่าไอ้พวกนี้มันอยู่ในกล่องมานะคะมันอาจจะมีความอบความอะไรนิดนึงเนาะ เราอะ ใช้วิธี1พักฟื้นปกติเพนทำคลิปพักฟื้นไปแล้วนะ แต่จะทวนเร็วๆคร่าวๆตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งว่าเราเนี่ยพักฟื้นด้วยการที่เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะคะอย่าเพิ่งให้โดนแดดโดยตรงนะ แล้วก็ ลมระบายดีเนาะไม่โดน1ไม่โดนแดดโดยตรง2ลมระบายดีนะคะ3ช่วงนี้ให้น้ำทางก้นกระถางนะคะ แต่ให้ดูดินก่อนให้ทุกคนแหวกดูนิดนึงนี่ โอ้นี่ดินยังเปียกฉ่ำมงอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยไม่ต้องลด ยังไม่ต้องลดแต่ถ้าไปแบบดินแห้งแกรกอะยกตัวอย่างแบบนี่ดินแห้งแกรกมาอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยเราก็ลดนะ แต่เพชรแนะนำให้จุ่มทั้งก้นกระถาง1 2 3 4 5 7 8 9 10ปึ๊บพอวาง ให้แค่เขาได้ความชื้นก้นกระถางก็พอนะคะ ช่วงนี้ก็พักฟื้นไปอย่างเงี้ยสัก1อาทิตย์ ให้ check up เขาด้วยการที่จับอย่างนี้ ใบเขาตึงไหมเขาแบบเหี่ยวเหี่ยวอย่างเงี้ยใบอะเขาตึงอยู่แล้วแต่ปลายๆเขาจะมีความเหี่ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเฮ้ยมันไหวไหมยังไงไหมแล้วโดยเฉพาะต้นเนี้ยเขายอดเขาออกไวเขาจะออกแบบเรื่อยๆนะ เราก็เลี้ยงเขาให้แบบฟื้นตัวขึ้นมาพอสมมติยอดเนี่ยสมมติยอดใหม่เขาออกเนี่ยเขาโตออกมาปุ๊บยอดที่ไม่ดีอย่างเช่นยอดนี้อันนี้คือยอด2ใช่ไหมไอเล็กนี่คือยอด1ใช่ปะ พอมันออกมาสัก2-3ยอดไอเนี้ยมันเริ่มตกลงไปข้างล่างเราตัดเลยค่ะ ตัดยังไงเดี๋ยวเพนจะทำให้ดู สมมุติว่าน้องแบบ อย่างใบอย่างเงี้ยสุดท้ายเราต้องตัดอยู่แล้วใช่ไหม เพนจะใช้กรรไกรอะเล็มเดี๋ยวเพนแอบดูก่อนว่า เรามีกรรไกรเงียบๆแถวนี้หรือเปล่า ไม่มี อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามือก็ได้ เนี่ย เราก็จะเล็มออกค่อยๆนะเพนจะใช้วิธีแบบ ค่อยๆเอาออกอ่ะตรงนี้ออกไปก่อนหนึ่ง นี่นะ ตัวใบนี้นะ เพนก็จะค่อยๆเล็มเอาเขาออก ปึ๊บ อย่างนี้ เห็นไหม ความชั่วร้ายมันก็หลุดออกไปละ นี่ พอออกมาดูข้างบนปุ๊บ อ่ะ ดูต้นนี้ ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ อ่ะ แต่ถ้าใบเนี้ย เราอาจจะเก็บไว้ให้เขาแบบ เลี้ยงต้นไปก่อน พอเขาโตไปอีกหน่อยต้นฝัก ใบฝั่งเนี้ย ข้างในอ่ะมันจะออกมาฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยตัดอันนี้ทิ้งไปเรื่อยๆ มันก็จะเหลือแต่ใบที่สวยแล้วนะคะ แค่นี้เอง หลักการมีแค่นี้เอง เนี่ย ต่อให้สมมุติว่าล็อตเนี้ยเพนขายแบบไม่หมดอ่ะ แบบงานคัดทิ้งขายไม่หมดอ่ะ เพนก็จะเก็บไว้พักฟื้นแบบนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเอาไว้อาจจะถ้าขายไม่หมดนะ เดี๋ยวจะทำคลิปพักฟื้นให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยใบช้ำเนี่ย เราก็ค่อยๆเด็ดออกไป มันก็จะค่อยๆสวยขึ้น เพราะยอดใหม่มันออกทุกวันค่ะ แล้วมันก็จะไม่มีอาการเจ็บช้ำน้ำใจอย่างนี้แหละนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่ ให้ทุกคนได้ดูเนาะว่า ไม้เนี่ยคือเราอ่ะมีการคัดนะ แต่เราไม่ได้แสดงออก เราไม่ได้มาบอก เพราะว่า ไม้มาถึงเราต้องรีบๆคัด รีบๆแยกนะคะ แล้วก็จัดส่งให้แม่ค้าขายส่ง จัดแพ็คให้ลูกค้าขายปลีก เหลือเท่าไหร่เราอาจจะมา สมมติถ้ามันเหลือเนี่ย เพชรอาจจะเอามาถ่ายเป็นต้นๆๆๆแล้วเพื่อขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ให้ทุกคนได้เห็นวิธีการทำงานเนาะ จะได้รู้ว่า เอ้ย เรา ทำอะไรบ้างเนาะ บางทีแบบ บางคนก็อาจจะไม่ได้รับรู้ คือเราไม่โทษใครนะ เขาอาจจะไม่ได้รับรู้ว่า เฮ้ย เราอะทำอะไรบ้าง ก่อนที่จะส่งนะคะ ก็อาจจะมีการสงสัย มีคำถามว่า เอ้ย เราคัดไม้ไหม เลือกไม้ไหม เลือกค่ะ เลือก นะ อันไหนที่แบบเหี่ยวเฉาอับเฉา แล้วก็ เก็บออกนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ย ส่งไปเงี้ย ลูกค้าด่าตาย ถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ลูกค้าคือได้ของที่พอใจนะ แล้วก็ สมมุติถ้าไปแล้วมันแตกหักเสียหายมีปัญหาจริงๆ ส่วนใหญ่เพนก็จะส่งต้นใหม่ไปให้เลย โดยที่ต้นเก่าไม่ต้องส่งคืนมานะคะ ก็ถือว่าให้2ต้นไปเลยนะคะ 1 หรือถ้าไม่มีต้นนั้นแล้ว เพนก็จะใช้วิธี เขาเรียกอะไรอ่ะ ขออนุญาตคืนเงินละกัน เพราะว่าไม่อยากเอาเปรียบใครว่า เอ้ย แบบได้ไม้มาแบบไม่สวยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ถูกใจ แล้วก็ มาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องเสียเงินแล้วก็ไม่ถูกใจ ต้นไม้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีเปลี่ยนก็จะคืนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาไม้มาเนี่ย เพนจะกันไว้สักประมาณ 5-10 กระถาง เดี๋ยวบางคนจะงงว่าอะ ทำไมบอกหมดแล้วแต่ยังมีขายได้บ้างแบบ 5 ต้น 10 ต้น น่าเป็นเพราะที่เพนนะแยกไว้ 5-10 กระถางแล้วแต่ปริมาณล็อตนั้น เช่น ล็อตเนี้ยเข้า 100 กระถาง ก็จะเก็บไว้ 10 กระถาง เผื่อเนี่ยแหละส่งไปแล้วมีปัญหาส่งไปไปเน่ากลางทางเนี้ย เพนจะได้เอาต้นใหม่ไปเปลี่ยน เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าที่เพนเจอนะ เอาง่ายๆเลย 80% เวลามีปัญหาไม่ได้อยากได้เงินคืน อยากได้เป็นต้นไม้ มีต้นใหม่ไหมคุณเพนรอบหน้าได้ไหม คือไม่อยากได้เงินคืน แต่ขอเป็นต้นไม้นะ รอบนี้หมดแล้วใช่ไหมคุณเพนไม่มีไม่เป็นไร เอาไว้รอบหน้าก็ได้นะ ไม่ต้องคืนเงินอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ คือน้อยคนจริง ๆ ที่จะแบบว่า เอ้ย แบบ ขอเงินคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะดูแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีลูกค้าแบบหลายแบบเนาะว่าแต่ละคนเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็นี่แหละหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ทุกคนได้เห็นการทำงานนะ แล้วก็ใครอยากได้ต้นคัดทิ้งพวกนี้ก็ติดตามหน้าเพจได้เลย เดี๋ยวถ้าคืนนี้ลงทันเดี๋ยวลงคืนนี้นะคะ ถ้าไม่ทันอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะ อย่าด่ากันนะ ขอเคลียร์ต้นไม้อีกหลายร้อยต้นก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม